สวัสดีครับ อี พี นี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง สิบ สิ่งย้อนแย้งในชีวิตที่ผู้คนมักจะคิดไม่ถึงกันนะครับ เรามาพูดถึงคำว่าความย้อนแย้งคืออะไรกันก่อนนะครับ ลองคิดถึงข้อความหรือว่าสถานการณ์ที่ขัดต่อสามัญสำนึกหรือว่าความคาดหวังด้วยเหตุผล นั่นคือความย้อนแย้งนะครับ มันเหมือนกับปริศนาที่เราจะต้องไข มันเป็นข้อความที่ขัดแย้งกับตัวเอง แต่ว่ามันกลับแฝงไปด้วยความจริงที่ไปในด้านตรงข้ามกับสิ่งที่เราไม่เข้าใจนะครับ ตัวอย่างเช่น ยิ่งคุณพยายามที่จะนอนหลับมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งรู้สึกตาสว่างมากขึ้นเท่านั้น นี่เป็นตัวอย่างง่ายๆของความย้อนแย้งนะครับ อะไรที่เป็นความย้อนแย้ง คุณมักจะได้ผลลัพธ์ตรงกันข้ามกับสิ่งที่คุณคิด หรือว่าคาดหวังเอาไว้ตั้งแต่แรกเสมอนะครับ ความย้อนแย้งทำให้เราต้องคิดนอกกรอบ สิ่งที่ย้อนแย้งนั้นท้าทายภูมิปัญญาดั้งเดิมของเรา แล้วก็บังคับให้เรามองสิ่งต่างๆ จากมุมที่ต่างออกไปนะครับ ใน อี พี นี้เราจะมาคุยกันในเรื่องนี้นะครับ เรื่องความขัดแย้งที่น่าสนใจที่สุดในชีวิต แต่ละข้อที่จะพูดถึงต่อไปนี้จะให้ความกระจ่างเกี่ยวกับความซับซ้อน และก็เหมือนจะเหน็บแนมความคิดและความเชื่อเดิมของเรานะครับ เมื่อคุณฟังสิ่งที่ย้อนแย้งเหล่านี้นะครับ คุณอาจจะพบว่าตัวเองกำลังพยักหน้าเห็นด้วยในบางข้อ หรือว่าหยุดคิดเพื่อไตร่ตรองความคิดเดิมของคุณอีกครั้งหนึ่ง ความย้อนแย้งเหล่านี้จะเชิญชวนให้เราตั้งคำถาม คิดใหม่ และอาจจะถึงขั้นเปลี่ยนวิธีที่เรามองโลกและก็มองตัวเราเองไปก็เป็นได้นะครับ ข้อที่หนึ่ง ยิ่งคุณแสวงหาการยอมรับจากคนอื่นมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งได้รับการยอมรับน้อยลงเท่านั้นนะครับ เป็นความปรารถนาทั่วไปของมนุษย์ที่จะถูกคนอื่นชื่นชอบและก็ยอมรับนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันย้อนแย้งกันก็คือ ยิ่งเราอยากให้คนอื่นยอมรับมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีโอกาสถูกยอมรับน้อยลงเท่านั้น สิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะว่าเวลาที่เราต้องการที่จะให้คนอื่นยอมรับเรานะครับ เราก็มักจะประนีประนอมหรือว่าเรายอมลดระดับความถูกต้องและความต้องการจริงๆของเราลงไปนะครับ ผู้คนส่วนใหญ่สามารถที่จะสัมผัสได้ว่าเราขาดความจริงใจ และทำให้พวกเขาต่างมีแนวโน้มที่จะให้การยอมรับและชื่นชมตามที่เราปรารถนาน้อยลงนะครับ ในทางกลับกันเมื่อเรามุ่งเน้นไปที่การซื่อสัตย์ต่อตัวเราเอง เราก็มักจะดึงดูดผู้คนที่เห็นคุณค่าในตัวเราอย่างแท้จริงเข้ามาหาตัวเรา และแน่นอนพวกเขาก็จะยอมรับและชื่นชมเรามากขึ้นนะครับ ข้อสอง คุณจะกล้าหาญได้ก็ต่อเมื่อคุณกลัวเท่านั้น ความกล้าหาญไม่ใช่การไม่มีความกลัว แต่มันคือการเผชิญหน้ากับความกลัว และเลือกที่จะทำแม้จะมีความกลัว ความย้อนแย้งนั้นบอกให้เรารู้ว่าความกล้าหาญไม่มีอยู่จริงหากไม่มีความกลัว ในช่วงเวลาแห่งความกลัวและความไม่มั่นใจ ความกล้าหาญจะมีความสำคัญแล้วก็มีความหมาย เมื่อเรากลัวแต่เรายังลงมือทำอย่างเช่นการพูดในที่สาธารณะ หรือว่าการยืนหยัดเพื่อสิ่งที่เราเชื่อ เมื่อนั้นเราจะรวบรวมความกล้าหาญอย่างแท้จริงให้เกิดขึ้นในตัวเองนะครับ ข้อ สาม หากคุณไม่มีความสุขในตอนนี้ คุณจะไม่มีความสุขหลังจากที่คุณทำได้ตามเป้าหมายแล้ว หลายๆคนเชื่อว่าการได้ทำตามเป้าหมายบางอย่าง อย่างเช่น การได้เลื่อนตำแหน่ง การซื้อบ้าน การซื้อรถ หรือว่าการหาคู่ครอง จะทำให้พวกเขามีความสุข อย่างไรก็ตามความย้อนแย้งนี้จะบอกเราว่า หากเราไม่พอใจและไม่มีความสุขอยู่กับสถานการณ์ปัจจุบันณเวลานี้ การทำอะไรได้ตามเป้าหมาย ก็จะไม่ได้นำมาซึ่งความสุขที่ยั่งยืนให้กับเรานะครับ ความสุขนั้นขึ้นอยู่กับทัศนคติและมุมมองของเรามากกว่าที่จะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ภายนอกของเรานะครับ ถ้าเราไม่พบความสุขในการเดินทาง เราก็จะไม่พบมันที่จุดหมายปลายทางด้วยเช่นกันนะครับ ข้อ สี่ หากไม่พบความล้มเหลว ก็ไม่สามารถพบกับความสำเร็จอย่างต่อเนื่องได้ ถ้ามองอย่างผิวเผิน ความล้มเหลวมักจะถูกมองว่าเป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง แต่ที่แท้จริงแล้วมันเป็นส่วนสำคัญในการไปให้ถึงความสำเร็จ ความล้มเหลวแต่ละครั้งให้บทเรียนที่มีค่า และให้ข้อมูลดีๆที่สามารถนำมาใช้ปรับปรุงความพยายามครั้งต่อไปในอนาคตได้ ความสำเร็จอย่างต่อเนื่องมักจะเกิดขึ้นหลังจากความล้มเหลวหลายครั้ง เพราะว่าความพ่ายแพ้คือสิ่งที่สอนเราให้มีทักษะในการฟื้นตัว มีความสามารถในการปรับตัวและการแก้ไขปัญหา หากไม่มีประสบการณ์ความล้มเหลว เราก็จะพลาดโอกาสในการเติบโตที่สำคัญสำคัญในชีวิต ดังนั้นคนที่หลีกเลี่ยงความล้มเหลวด้วยการไม่ยอมลงมือทำอะไรเพื่อที่จะไม่ต้องล้มเหลว ก็มักจะไม่พบความสำเร็จเช่นเดียวกันนะครับ ข้อ ห้า ปัญญาคือการรู้ตัวว่ารู้น้อย ปัญญาที่แท้จริงอยู่ที่การรู้และเข้าใจถึงความกว้างใหญ่ของสิ่งที่เรายังไม่รู้นะครับ ความย้อนแย้งนี้บอกเราว่ายิ่งเราเรียนรู้มากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งรู้ถึงความไม่รู้ของตัวเราเองมากขึ้นเท่านั้น เป็นการรู้และเข้าใจแบบถ่อมตัวว่าสิ่งที่เรารู้นั้นเป็นเพียงน้ำหยดหนึ่งในมหาสมุทรเมื่อเทียบกับสิ่งที่เราไม่รู้ ความเข้าใจแบบนี้เป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนการแสวงหาความรู้ และทำให้เรามีกรอบความคิดของคนชอบเรียนรู้ และมีความอยากรู้อยากเห็นตลอดชีวิตนะครับ ข้อ หก ยิ่งคุณมีเวลาว่างให้กับผู้คนมากเท่าไหร่ พวกเขาก็จะเคารพคุณน้อยลงเท่านั้น มันอาจจะฟังดูขัดกับสัญชาตญาณ แต่ว่าการทำตัวให้ว่างมากเกินไป อาจทำให้ความเคารพของคนอื่นที่มีต่อคุณนั้นลดลงได้ เมื่อเราพร้อมเสมอสำหรับทุกๆคนที่ต้องการเรา แม้เรื่องที่เล็กน้อยเกินไป เราก็อาจจะถูกมองว่ามีคุณค่าในตัวเองต่ำ หรือว่าเราขาดความมุ่งมั่นที่จะทำในเรื่องที่สำคัญของชีวิตเรา ในทางกลับกันเมื่อเรากำหนดขอบเขตที่ชัดเจน และให้ความสำคัญกับวันเวลาของเรา ผู้คนก็มักจะเคารพเรามากขึ้น นี่ไม่ได้หมายความว่าเราควรทำตัวโดดเดี่ยวไม่คบหาสมาคมกับใคร หรือว่าไม่สามารถที่ใครจะเข้าถึงเราได้ แต่ว่าเราควรจะสร้างสมดุลระหว่างการให้เวลาแก่คนอื่น กับการเห็นคุณค่าเวลาของตัวเราเองนะครับ ข้อ เจ็ด จะไม่มีใครรักคุณถ้าคุณไม่รักตัวเอง ข้อความนี้อาจจะฟังแล้วตะขิดตะขวงใจ แต่ว่ามันมีรากฐานมาจากแนวคิดที่ว่า การรักตนเองนั้นเป็นรากฐานของการได้รับความรักจากคนอื่น ถ้าเราไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง และเราไม่เคารพตัวเอง คนอื่นก็จะทำแบบเดียวกันกับเราได้ยาก การรักตัวเองจะดึงดูดความรักจากคนอื่น มันจะส่งสัญญาณที่ชัดเจนออกไปให้คนอื่นรู้ว่า เราสมควรได้รับการดูแลและได้รับความรัก นอกจากนี้การรักตัวเองยังกำหนดมาตรฐานให้ผู้คนรู้ว่าคนอื่นควรจะปฏิบัติต่อเราอย่างไร การที่คุณรักตัวเองมันจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อร่างกายและก็จิตใจของคุณ ทำให้คุณมีชีวิตที่เติมเต็มมากขึ้นนะครับ ข้อ แปด กษัตริย์และทาสมีหน้าที่เหมือนกัน คือรับใช้ผู้อื่น เมื่ออ่านแวบแรกหรือฟังแวบแรกและคิดเพียงผิวเผิน บทบาทของกษัตริย์และทาสจะดูแตกต่างกันอย่างมาก อย่างไรก็ตามความย้อนแย้งนี้ชี้ให้เราเห็นว่าทั้งคู่ต่างมีภาระผูกพันที่จะรับใช้คนอื่นในแบบของตัวเอง กษัตริย์แม้จะอยู่ในตำแหน่งที่มีอำนาจสูงสุด แต่ก็มีหน้าที่รับใช้ประชาชนและอาณาจักรของตัวเอง โดยมักจะต้องสละความต้องการส่วนตัวเพื่อสิ่งที่ดีกว่า ในขณะที่คนเป็นทาสรับใช้คนอื่นโดยตรงผ่านทางแรงงาน ความย้อนแย้งนี้ทำให้เราเข้าใจว่าไม่ว่าสถานะทางสังคมจะเป็นอย่างไร การมีหน้าที่รับใช้คนอื่นในทางใดทางหนึ่ง ถือเป็นแง่มุมของชีวิตที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ข้อ เก้า หากคุณพบว่าตัวเองอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นพิษซ้ำแล้วซ้ำเล่า นั่นเป็นความผิดของคุณ คุณสอนคนอื่นเองว่าพวกเขาจะปฏิบัติต่อคุณอย่างไร การพบว่าตัวเองอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นพิษอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะคบกับใครหรือว่าทำงานร่วมกับใครก็มีปัญหาเสมอ สิ่งนี้เป็นสัญญาณของปัญหาที่เกิดขึ้นภายในตัวคุณเองมากกว่า แม้คุณจะไม่พูดออกไปตรงๆ แต่ว่าสิ่งที่คุณทำและคุณสื่อสารออกไปทุกช่องทางที่รวมกันเป็นตัวคุณ จะบอกคนอื่นว่าคุณยอมให้พวกเขาปฏิบัติต่อคุณอย่างไร ความย้อนแย้งนี้บอกเราว่าเราเองนั่นแหละอาจจะเป็นฝ่ายสนับสนุน หรือว่ายอมรับพฤติกรรมที่ไม่ดีของคนอื่นที่ทำต่อเราโดยที่ไม่รู้ตัว สิ่งสำคัญก็คือการกำหนดขอบเขตที่คุณยอมรับได้ และรักษาขอบเขตนั้นอย่างจริงจัง คุณต้องสื่อสารให้ชัดเจนว่าอะไรเป็นสิ่งที่คุณยอมรับได้ และอะไรเป็นสิ่งที่คุณไม่ยอมรับ การทำเช่นนี้จะสอนคนอื่นถึงวิธีปฏิบัติที่พวกเขาจะทำหรือว่าแสดงออกต่อคุณ วิธีนี้จะทำลายวงจรของความสัมพันธ์ที่เป็นพิษในชีวิตของคุณได้นะครับ ข้อ สิบ อะไรก็ตามที่คุณคิดว่ามันขัดขวางไม่ให้คุณใช้ชีวิตตามที่คุณต้องการ มันไม่ได้หยุดคุณเอาไว้หรอก แท้จริงแล้วมีเพียงแต่คุณเท่านั้นที่ขัดขวางตัวเอง บ่อยครั้งที่คนเราโทษหรือว่าตำหนิปัจจัยภายนอกอย่างเช่น โทษว่าไม่มีเวลา โทษว่าไม่มีเงิน หรือโทษว่าไม่มีโอกาส ที่ทำให้ตัวเองไม่ได้ใช้ชีวิตตามที่ตัวเองต้องการ แต่ความย้อนแย้งนี้ท้าทายความคิดนั้น นั่นก็คืออุปสรรคที่แท้จริงของตัวเรา คือตัวเราเอง บรรดาความกลัว ความสงสัย และความลังเลใจของเราเองต่างหากที่ฉุดรั้งเราไว้ ขัดขวางเรามากกว่าสถานการณ์ภายนอกใดๆทั้งสิ้น การที่เรารับรู้และเอาชนะอุปสรรคภายในตัวเรา ถือเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกให้เราได้ใช้ชีวิตที่เราปรารถนาสูงสุดนะครับ และนั่นคือความย้อนแย้งแต่ละอย่างในชีวิตที่ให้มุมมองที่แตกต่างจากเดิมที่คนส่วนใหญ่เคยคิดกัน มันทำให้เราฉุกคิดให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับทัศนคติ พฤติกรรมและก็ความเชื่อของเรา ถ้าเราเข้าใจมุมมองความย้อนแย้งนี้เป็นอย่างดี ชีวิตของเราก็จะง่ายขึ้น ก้าวหน้าและสำเร็จเร็วขึ้น มีความสุขมากขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และคุณชอบ สามารถที่จะให้กำลังใจช่อง Unlimited Mindset ได้ด้วยการช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ